ว่า
ถ้าถ้าอากาศเย็นๆเลย
ต้องเชื่อหัว
โทรบอก
ทางอีก
จี้เข้าไปได้ไหม
บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่อยาก
นั่งอยู่ที่วัดเมื่อนั้นโหห้าทุ่ม
หัวหัวอะไรไม่เห็นเข้าใจ
จะมาตันมาจี้เข้าเนี่ยมีไฟแบบมีอยู่แต่จี้เข้าเนี่ยจี้เข้าแล้วเนี่ย
เปิ้ลเขาต้องอย่างงั้น
เออไม่ทันมุกเลย ทันเด็กหัวอะไรก็ได้
คุณแม่อย่าบังได้ไหมเนี่ย
โอ้
จะลง YouTube ให้
วันนี้เจ้าของวันเกิดเต้นโชว์เลยนะเนี่ย
แต่คุณยายไหม
กระป๋องเปลี่ยนสีนะ
คุณยายไหมคุณแม่
ก็ว่าขาวเลยว่าเรื่อยๆเรื่อย
นี่ก๊อกมือ
แต่ก่อนเพื่อนจะ กัดกันดีรักกัน
นอน
ครับครับครับพี่ครับครับครับ
มาเล่นชูมือแล้ว
ครับครับ
บอกเมื่อเมื่อใดกินเหล้าหอมๆไปทางพ้นกันที่ได้กินอยู่
บอกว่าลูกสาวเลย
โอ้ยเขาก็โม่เขา
แต่บ้านอยู่นี่
ใกล้ๆ
มานี่อายได้เลย
เนี่ยมานี่สบายใจมันเหมือนได้มันออกนอกทางเนาะอันนี้กันอยู่ในเนาะมันเขาสบายใจเขา
มากินกันอยู่เนี่ยครับผมครับ
โควิดโควิดเขาจับทางนอกกินจังนั้น
ไปกินนอกเมียสิโทษน้ำมันดี
เออ บอถ้าเด็กลายเมียกลับมาตามคือเก่าหลาโฮอยู่ไอโฮอยู่เออ เออ
จะไปก็ไป
จะกลับบ้านบ่ถึกนะ
มีเพื่อน มีเพื่อนยิ่งเอาใหญ่เลย
ดูเอวดูเอวดูเอวอย่าอย่าอย่า
หน้าเนอมาเต็ม
แต่ว่า
มีอารมณ์เลย
ต้นหอมก็แนวนี้แหละตอนน้อย
แดนแดนโชว์เจ้าของวันเกิดนะครับ
แม่คนเมืองแพร่ไง
อืม
กะเลี่ยงกะเลี่ยง
สมพ่อขาว
กะเลี่ยงกะเลี่ยงคนเมือง
คนเหนือ
เออคนเหนือนะ
คนแป้คนแป้
คนเมืองแป้นะ
เออ เมืองแป้
ใจคอ ใจคอหลานเนี่ย โอ้ย หน้าเนี่ยมาเต็ม
เลี้ยงไปเลี้ยงมากับปันหมา แพงเลย
นอนน้ำไอ้สั่งบอก
หมดนี้นอนกับ
นอนกับแม่
กับยาไปเลย
ก็หอมนะ
นอนค่อยค่อยติงเอาแล้วค่อยเมาคนนอนติงไม่รู้รู้เลย
ยังหอมนะปีกเนี่ย เออ
กินไปมาแย่งไปแย่งมาจริง
สั่งที่กับข้าวแก้ม
เออใช่ใช่เดี๋ยว
แก้มกันเลย
ไม่คือเราทำตรงนัดเวลาไม่แม่นว่ามาห้องแล้ว ผู้นึงกินผู้นึงโอ้มันมันขาดบรรยากาศต้องทำไปเลย ถึงเวลาปุ๊บโอเค
มันเคิร์กเลยเนาะ
เลิกเลยแล้ว
อืม
ขนาดเห็ดพ่อมันกินไปแล้วมือโอ้เจ้าเจ้า
บ่อีตนกูเนี่ยบ่กูเฮ็ดอยู่นี่ว่าจิ กูกินนั่นแท้ว่าจิ
บ่แม่น บ่แม่นมัน
ที่ใจเขาจี้แม่นั่นแหละ
เออใส่ปลาแดกนะ แม่เฮ็ด
เออมื้อนั้นจี้เข้าเลยโอ้ขักขนาดนี้
กินแต่ข้าวจี้กับปลาแดก
แซ่บเนาะเอามกใส่ปลาแดก
อิ่ม
บอกว่าไปดังว่าเสียออดแล้วต่อกับเขาจี้กับประแดงแล้วอิ่มแล้วเบื่อแล้วผมว่าอ้าวตายเลยบาดนี้เราเพิ่งกิน อิ่มเข้าแล้วเบื่อแล้ว
อิ่มไปนะ เฮ็ดแซ่บเนาะแม่
โอ้ไม่หยุดไม่หยุด
ลูกหลานสามนาทีผ่านไป โอ้โห
โอ้อันได้ยาวกว่านั้นเหรอ
ไปเรื่อยๆ ขออนุญาตลง YouTube นะครับเนี่ย
ความยาวมันนั่นอยู่ปะ
สิบนาทีก็ได้
เปลี่ยนเพล
มันอยู่ที่เครื่อง มันเธอเครื่องบางเครื่องมันไม่ถึง สองนาทีเหมือนกันนั่นแล้ว
ต่อครับต่อ
วิดีโอ มันเครื่องอัดยาวไม่ได้ไงเอาอยู่ที่ นั่นแหละ แต่ว่าบอกสิบนาที
ทะเลาะกันอยู่เลยสองคนนะครับ วันนี้
มันมัน
วันนี้
ไม่ธรรมดาจริงเว้ย
เขาดีกันอยู่
หลานนี่
ตายเอาผักอะไรไหมเนี่ย
ลามลามาเลย
เอาอะไร
บ่ยอมกันเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห step step
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
โอ้โห step มา step มา
บอกวันเกิดเพื่อนเพื่อนไม่อยากเข้า
step มาแล้วโอ้ยขาเถอะ
อันวันสองครับผมครับ
เพลงไหนเนาะใช้เท้าเนี่ย
ครับยังยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห ชอบชอบชอบ
เอารอยคลิป
อ่าโอเคโอเค
เรื่องนั้นเรื่องนี้เบ้าเลยมั้ง
ต้องต้องต้องจับตาดูดีๆละจับตาดูดีๆละ
ปี
ย่อต่ำย่อต่ำย่อต่
ปีใหม่ปีที่แล้วนี่ ได้หลายพันเลยนะขึ้นเวทีเต้นน่ะ
แม่พาไปเด้
หมดแล้วอยู่สำนักงาน
กับแม่พาไปแล้ววะ
หมดแล้ว
แม่หรือพ่อพาไป
เอาไปต้องกัน
มันขึ้นไปเองเลยเขาบอกว่าเอานี่ขึ้นมาเต้น
ไป งานแหละ
ก็ไปได้เบิ้ลเลย
เออ
เราทำงานที่เดียว
พ่อแม่บอกพาไปลูกเขาจะได้ไป
เออ
เออกับ
ไปด้วยกันเลยว่าไปด้วยกัน
อยู่ท่อหนึ่งครับไอ้ครับผมครับ
อืม
น้ำกันเนาะ
เดี๋ยว บ้านอยู่ไกลเนาะ
ตอนเข้า
ใกล้ๆ
แล้ว
อนุบาลเหรอ
ครับผมครับ
เพื่อนเพื่อน
แล้วก็ขึ้นปหนึ่งเนาะ
สั่งไอ้ลูกจืดแท้ไม่นี่
ขับขนาดเมื่อคืน
คักขนาด
จบปหนึ่งก็อยู่ท่อหนึ่ง
คักขนาดเมื่อคืน
แต่พี่เพิ่งอยู่อนุบาล
เมื่อนี้กันตั้งแต่ลูก
พิงกี้อยู่อนุบาล
ออกจากไอ้
ลูกไหน
อันจะเข้าอนุบาลไหมเนี่ย
อ๋อ
ไอ้คริสต์มาส
อ๋อ
แล้วคริสต์มาสกับเมื่อที่ยืนสิบเอ็ดโมงกับทื่อตั้งแต่สิบเอ็ดโมงไปเลยบุรี
ำอื้ออื้อ
เดี๋ยวนี้ห้อง เอส ซี เท่าไหร่แล้วนะห้อง เอส ซี เนี่ยแต่ได้ห้องแอร์ยัง
เขาพัดลม
นึกว่าเขาจะให้อยู่ห้องที่แบบ เอ็ม เอ็ม พี เก่าอะนะ มันเป็นห้องแอร์หมดไหม แต่อาจจะต้องเพิ่มเงินอีกแหละเนาะต่อไป
ตั้งเลยที่จะแหละ ไปมาป่อมีเงินเบี้ยพิเศษห้าพันสี่
ต่อเดือนนั้น
เพิ่ม
โหต้นเดือนเดือนกับพี่เล็กหน่อยเนาะ